อ๋อใคร ใครล่ะกาอ่าเชิญเลยเชิญเลยกาเชิญขึ้นบ้านกาเชิญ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 กา ไม่ต้องเกรงใจนะกาตื้อว่ากันเองเชิญเลยกาเชิญเลยกา ตามสบาย ตามสบายกานั่งตามสบาย เชิญเลยกาเชิญเลยกา เชิญกาเชิญกา เออชาติตั้งจามันนี่ว่า เชิญเลยกาเชิญเลยกา เชิญเลยกาเชิญเชิญเชิญขึ้นมาเลยกา ขึ้นมากา หวานสามใจ แก้วนะ เลยยายมีความมาตามว่านี่จะมาจากไหน มีธุระและประบานประการในนี้บ้านป่าเรไร ธุระใดที่เจ้ามาเออธุระไรอย่าโลกมาแต่น้อยชื่อไร เออ ผมชื่อนพประสิทธิ์ครับอ๋อชื่อนพประสิทธิ์ครับ ที่ทำงานมาแต่ครั้งพ่อหรือครั้งแม่ครับ อ๋อ เป็นคนอาชีพทำงานจ้างมาแต่กำเนิดครับ พ่ออยู่บ้านโน้นบ้างอยู่บ้านนี้บ้าง เมื่อทำงานเดือนครึ่งเดือนหมดงานก็ไปบ้านโน้น สองเดือนสามเดือนไม่มีงานทำก็ไปบ้านโน้นจนบอกไม่ถูกว่าผมเป็นชาวบ้านไหนกันแหละครับอ๋อเออจ้าปุตโตปุตโตแล้วพ่อแม่ลูกตายหมดแล้วครับอ๋อ ขณะนี้ผมก็เดินทางหางานจ้างทำครับ อ๋อหางานจ้าง ครับ ชื่อร้อยผมชื่อนพประสิทธิ์ครับ อ๋อแม่เอ้ยจ้า พ่อกะไม้แม่กะไม้แต่ตะมานจ้างเนี่ยคนเรากะไม้ปืนแป้นดินย่ายมีปืนแป้นดินมากเลยลูก จองไว้เล็กดูเล็ก พอเด็กยังดู อ๋อจองไว้ไร่รอยรายลูก จองเอาไว้นั่นแหละเสียน้ำมันดินอยู่ดอกไงไม่ได้ฮักจำเพราะพอเด็กนั้นมันตายแต่นาน อ๋อ แม่ไม่แม่ไม่กากนี่พอคนแก่แล้วกูว่าเรือกูบอกว่าแม่ไม่เที่ยงว่ามัวคนนุ่ม กูโรตับดำมาไงแต่ไงไปเด้อ ไม่ปั่นเรือ แล้วยายอยู่กับลูกเลยครับอยู่กับลูกย่านชื่อใหญ่ค่ำครับแล้วลูกน่ะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายล่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ อายุสิบเก้าปีแล้วค่ะ อ๋อชื่ออะไรครับ ชื่อ วิจิตรจันยาครับอ๋อ ชื่อครองตะกูครองตะกู ครองตะเมืองเพื่อ วิจิตรจันยาอ่าทิ้งอ่ะฮะทิ้งวิจิตรจันยาวิจิตรจันยาทิ้งอ่ะครองกันพอดีไม่ <laughs> ครองกันนี่ตายอย่าง อ๋อแล้วคนนอนล่ะค่ะ ชื่อไรล่ะค่ะ ผมเจอโน่นอยครับ อ๋อ หมาอ่านจ้ามากันเลยค่ะครับหมาอ่านจ้ามากันครับ อยู่บ้านไหนอะค่ะผมครับอะไรอยู่คุณทองครับอ๋อ มาแต่บ้านคุณทองฮะ อำอำเภอเมืองครับจังหวัดสงขลาอ๋อ คนโน้นล่ะค่ะ มาหาจ้างกันเลยค่ะมาหาจ้างเยอะเลย ครับ และอยู่ไหนล่ะค่ะสำเนียงเสียงไม่ใช่ชาวปากนี้อ่าคอยอยู่จังหวัดศรีสะเกษยายเอ้ย ไม่ ไอ้เปรตหลอกออกเจ้าที่สะเกษ อ๋อมหาจางทำเอ่อมหาจาง แล้วมาจากเมืองนั้นนานเลยเออค่ะห้อยลองตายมาหลายปีเลยยายเอ้ย เขาบอกว่าภาคใต้นี่มีอันทำเยอะแยะจะจะจะทำงานอะไร แล้วคอยก็ได้มาจาก จังหวัดศรีสะเกษ ได้มากันไล่คนเลยค่ะห้อยมากันยี่สิบกว่าคนเลย แล้วก็เดินห้องตายมาถึงไปที่ยะลา ไปทำงานเมียงแลอยู่ที่ยะลา ได้เดียนพันละกว่าพันกว่าบาท แต่ห้วยบ่เหลือใหญ่ ข้าวสุกข้าวสารแพงเนาะ แม่ คุณลำกัน ลำกันไอ้เป็ดนี่ตายห้องไป ทำงานก็บ่เหลีย ไอ้เพี้ยนเพี้ยนก็ที่ก็เหลียเงินเหลียทองแล้วกับบ้านกับเมียงมาแล้วคอยบ่ได้กลับ ก็เลยออกจากห้านเมียงแล้วแล้วก็ทุลักทุเลเดินมานั่นแหละถือว่ายังไงยังไงก็พี่น้องเฮาทั้งนั้นแหละ ก็เลยพอดีแล้วมาพบกับไอ้บักนุ่ยจะไปบักอ่า อ่า วิเชียนนี่แล้วก็มันบอกว่ามันก็ทำงานจากเมื่อกันแล้วก็เลยก็พากันมาแล้วแหละแต่หางานก็บ่ได้เลยเดินเรื่อยๆมาอย่างนี้นะเจ้าเอ้ย <laughs> รำคาญไอ้ไอ้บาทหลวงนี่ เออแล้วยายเนี่ยอยู่กันแล้วลูกยายไปไหนเนี่ยอยู่ในครัวกะทำกับข้าวอยู่กะอ๋อ ลูกเออ วิจิตร ทำไมจะแม่ เฮ้มานี่ออกมานี่ตีโลก มาเล่มารู้จักกับคนก็มารื่นเด้เข้ามาต่างถิ่นต่างบ้านเราเตื้อพี่น้องเราชาวไทยพี่น้องกันต่างนั้นแหละมาเล่โลกคนหนึ่งมาแต่ที่สาเกตคนหนึ่งมาแต่จังหวัดสงขลาอยู่บ้านคุณทอง คนหนึ่งอันบอกไม่ตุก เข้าพร้อมยัง ห้วยน่ากลัวจะได้กูเด้อ อย่าว่าพนันห้วยน่ากลัวจะได้จักนัดเวอร์วันนั้น นัดเลยนัดเลยนัดตุงว่อง นัดกดมิด นัดโลกอัดเบืองเบืองถาเบืองถา มาสามสาลิติจิตจัญญา หน้าตาไม่เสียมารยาทแต่กิวัตกาบอกออกมา นอนแล้วลูกไปรู้จักพระพักตรา แม่สาวงามแล้วก้ามา มีว่าจะตามใจ เจอย่างอะไรมาแต่ใดในลาปี เอ้ยนะดูลูก พอเจอแล้วสายตานาดี มุยน้อยเศร้าอยู่ดีใจหาย เราก็ความไม่เธอทราบ มาตามนิยายบอกเรื่องชายที่มา นางอนงอ๋อนี่แหละอ๋อ พี่น่ะมาทำงานจ้างอะไรจ้ะจ้ะฉันมาทำงานจ้างจ้ะ น้องชื่ออะไรนะฉันวิจิตรจันยาจ้ะอ๋อนี่เหรอวิจิตรจันยาค่ะ อ่ารู้จักกันไว้แท้โลก นี่คนบ้านนอกของหน้าเขาว่าเนี่ยจริงดีแต่ปด ไอ้คนในที่จะรุ่นในบ้านในเมืองแล้วบอกกูมากับพี่กูโตกที่แล้ว นาดินก็มาอยู่ที่ในเมือง กูมาเสื้อผ้าบ้านนาดินนาดินบอกว่าอยู่ซอยนั้นซอกนั้นก็ไปดึงทำ บอกตัวรู้จักมากับนาดินนาดินทุยอ่ะ คนที่อยู่นั่นไรนี้ตรงนี้ ไม่รู้ฉันไม่รู้จักนี่เรื่องเนี่ยมันอมขี้พลนะ เร็วไม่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 เคยยินมันไม่ไม่ไม่รู้เรื่องนี่คนคนเกิดทุยไม่รู้จัก ไอ้เจ้าน่ะเดินทุยได้ยินกูก็เลยรอข้อมาอ๋อแล้วทิ้งมาได้เนี่ย หยัดแม่มองต่อคนนี้ไม่รู้จัก แล้วพวกในเมือง แล้วถ้าบอกว่าห้องนั้นแล้วห้องคนเจอทุยไม่รู้ทุยตัวทุยค่อยอะไรหยัดที่แม่มันล่ะ กูตายห้องไอ้พวกในเมืองกับพวกบ้านนอกของหน้าเว้ยเนี่ย อืม มาเดี๋ยวน้อยนี่บ้านคนนู้อยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นู้แล้วไกลดูจะน่าดู ฉันไม่รู้แห้ง ไปเจอส่งสิว่าอ๋อผ่าข้ามถงตัดถงก็เลยคนบ้านนอกกันเขาไม่ขี้ฉีดเขาไม่โกงกันก้อนที่ผ้าอุ้งข้าวให้กินเหล้ากัน กับคนบ้านในเมืองแล้ววะถ้าไปเอาของเราหวนขึ้นเลย แลกว่านเลยค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวอย่าดีแหม่ม ไอ้เอาของเพื่อนเลย ซ่านเอาปักเอาอะไรเอาเอาเพื่อนเลย กลับไปที่บ้านมันตึ๊ดอย่าปองมาบ้านเราไม่ได้หายเนี่ยซื้อลูกลุงกลางมาช่องบาทให้ลูกกูแตกแหม่มหยัด พ่อแตกเลือดมือดอย สาวแต่ขาดทุนเขาคนมีอีแหม่มหยัดแล้วไม่รออะไรเนี่ยข้าทำไมโน้อย่างได้อยู่เลย กูเจ็บใจคุณหนึ่งเรื่องนั้นเลยน่าเด่นทุยอยู่ต่อบ้านก็มันไม่รู้จักคนน้องต่อไม่รู้จักเลยมันตายโอ้งดอกเลยคนเรา จริงไม่จริงว่าเราต่างตำบลต่างอำเภอก็ยังรู้จักกันเลยนุ ขอบได้พวกมีพวกในเมืองวาด จอกอุ้งกาวเปื่อนกินสักปองมือสั้นหมดจังไก่เด็ก นักข่าวดีกันจ้าแล้วไปเนี่ย พอพอเปิดเรื่องไปร้านน้ำจ้า บาท สดซ้ำบูดเอ็มตายโอ้งเงิน พวกในเมืองได้เลยกินน้ำชาพวกเรากินน้ำหม้อนู่นนานนัดมือเขาแล้วต้องกินอย่างน้อยละสามโคมาราน นี่น้ำชาอยู่ได้วันอยู่ได้ อ่านี่นี่คิดไว้ไปทำงานจ้างหน่อยอะครับผมก็ไม่รู้งานอยู่ที่ไหนมีบ้างครับนึกว่างานตอนนี้มีบ้างไหมอ่ายายพอที่จะจ้างผมไหมฮะหรือคุณ วิจิตรเนี่ยพอจะมีงานจ้างไหมอ๋อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะไอ้งานนั้นมีนะคะอยากจะไงถางป่าแต่ก็ไม่มีเงินจ้าง อยู่ถางป่าที่นี่ไม่ดีเหรอไหนนุ้ย ดีเหมือนกันนะก็นายจ้างถ้าบอกขึ้นได้ สู้ทำใจสู้เรื่องรู้นะเรื่องรู้แต่แบบกูบอกเลย ไอ้ลูกสัตว์ก่อนที่ตายอ้องมัน คนแก่เหมือนนั้นอ๋อสมเน่าแต่น้ำมันนุ้ย เปลือกมันราดน้ำแหมมเลย แค่แค่ต่ำต่ำก็ ราคาเท้านะเศร้าๆมันพอลงเลยแต่นุ้ย พอลงเอวังก็มีสวดน้ำพี่แล้วมึงทางเยอะนะ ยังคิดยี่กูจะระกำบังกันแต่บังเบี้ยอะไรเงี้ย เอาแต่จ้ะ แล้วงานถางป่านี้คุณจะจ้างค่ะ พอจะจ้างค่ะแต่ว่าจะทำให้ราคาสูงนะไม่ได้ค่ะฉันน่ะมีเนื้อที่ที่พอจะได้ทำกินแต่ว่าไม่มีวิชาไม่มีกำลังพ่อตายเท่านานแล้วจ้ะผมจะเป็นคนถางหานอาถางป่าให้คุณเอ้า คุณจะให้หรือไม่ให้ไม่สำคัญข้อสำคัญแต่ไงผมได้ขอพลอยขวากปากไปวันหนึ่งหนึ่งเท่านั้นเด้อจ้ะจ้ะแน่เลยจ้ะแน่จ้ะ เดี๋ยวคุณจะหาว่าฉันใช้คุณเปล่าฉันไม่ชอบค่ะไม่เป็นไรหรอกจ้ะถือว่าเราพี่น้องกัน คุณใจเราตายแต่มันเลย อ่านนักตะกี้เดี๋ยวได้ว่าลูกสาวดิ เฮ้ยเนี่ยกูเลยนู่นเลยครับบ้าบ้า เนี่ยเจ้า จะไก่ใจ ล่ะเดินเต้ฮับกันบ้าปอม แต่ก็อีกไม่ทั้งห้าคนตัวพอด่าเจ้า แล้วบอกก็ได้ออกปากเก็บข้าวเด็กเจ้าเจ้ามากเลย ไม่บอกพ่อช่วยกูไปเองกูเลย ไอ้ วันนั้นตีแล้วเจ้าตายไปตึ้งเด็กเจ้าเจ้าช่วยช่วยเก็บข้าวกันนะ กูป่าแทรกไปห้าข้าวมาเก็บไปง่ายเลยยี่สิบคนกองเต่าพลวกกันเก็บไว้กูไปตึ้ง อีตามันอยู่ดีหรือป้มยาวของเจ้าจะเรียกว่าป้มยาวเพื่อหน่อยป้มยาวเหลือยลัง ใกล้กว่าตองโรงเรียนทำไมใกล้กว่าตองยี่หมายไปแตกคือไหนโอ้ ปอตึ้งพอกูไปตึ้งมันอ๋อพี่เจงมาเอาข้าวเนี่ยมันยิ้มที่กูดังวิบเข้าในใจดำไอ้โอ้ กูตั้งแท้ก็ตึ้งดับดับเฮ้ยเลยมันพรางอ่ะกูไม่นับว่าขี้เรียกกัน ดับ พวกใจนึกแต่มันไม่นับดับลงดับลงพันมาตึงมันยิ้มทิ้งแล้วอ่ะดับจังปีปีเทงนะห้าแข้งอ่ะกูเดี๋ยวนั้นเราใจปอกกูดับลงเหลา เต็มแทรกเลยกูว่ายันเจียกต่อ แล้วดับเต่าปลวกข้างๆดับเต็มก็ร่องข้างเลยเปิดด้านโค้งโค้งยกตรงนั้นเลยเลยมันยิ้มที่หนึ่งแล้ว กูแม่งไว้ว่ายิ่งย่อปอกโก้งโขกยกปอกเบ้งยกเชือกดับปึ๊ดขึ้นเดินเป็นนักตาลายมด ขึ้นเดินมาเชื่องกลางลังซัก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 หัวอ้าวพารังปัดลุดเลยจ้า ดับเล่พารังปัดอย่างนี้พันเล่มาแล้วมุงลุดออกหลากซัก จับตายเหมือน เมื่อตัดโมงกันแล้ว จะเอามาลาวได้ตั้งเปี้ยความอับปรีกันมันอ๋อกูตะกตายกันโมยิ่งย่อกูกูทำตายเด้อคนแก่ชายไม่บอกชายกูว่านกูในงานในไรแต่คนแก่ไปตักน้ำว่าลุงลั่นลั่นทิ้งปากว่านนางอูรถยวนเลยพอเด็กกันถ้าพี่ทิ้งหน้าว่าติดพรางวิ่งชัดปอดพรางบอล มาเบากับสาวแล้วก็มาอยู่รวมกันนะแม่นะ มาก้าวกับหัวมัน ถึงไม่อยู่ก็ต้องมา รวมกันอยู่ใกล้ชิดมาตานิสารม ตาต่อตาแล้วเป็นฟื้อ มากับบุญรือแล้วบ่าวยาใจชมแล้วตั้งตากลมไว้กับชายก่อนนะน้อง อย่าน้องใจ แล้ววันนี้ไปเชียนใจ เป่าปากไก่ นักรอบสองปีนะพี่นะ นาบัณฑิตวิเชียรชัยนาปากไก่รอมสองปี นาการนานี้มารู้ก้าว ก็พูดกันเจ้าไกลย้อน ว่าที่บ้านแหล่แสงเดือนแม่แก้มเกลือน อ้อยอาจาราบางงอน นาแม่ล้อนนานวลนางอย่างให้อมตำรง นี่นะพี่ ที่บ้านน้องอ้อยอัชรามหาเศรษฐี ปรากฏว่าทำรงแกหาย และแกจ้างไอ้คนนมเขาว่าจะให้เงิน ฮะคนไปงมกันมากแล้วยังไม่ได้ฉันนึกว่าจะไปทำงานนี้แต่นะพี่เมือง ไปไปทำงานโรงแรมนั่นแหละสิ ดีเหมือนกัน เราอย่าอยู่ว่างงานนั่นแหละ นี่นี่นี่กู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 ขอกัดขานอะไรนี้ใช่ลายมอ แล้วมึงจีไปทำทำไรอะบัณฑิตวิเชียรมึงไม่นึกเลยดิเพื่อนก็ไปห่มกันเป็นพันพันคนเลยยังไม่ได้เลยแล้วแหวนนั้นวงเท่าไหนเนี่ยมันจะเท่าดงโรรถทีละ มันจะเท่าลูกรอกเขียนทีละ ที่ไม่จีห่มนั้น วงมันเท่าอีกก็ดีลงไปคนลงไปห่มเป็นพันพันพันนี่มันทีบจมดินเนี่ยแล้วไปทำทำหมาเลยล่ะ ถ้าเราไปห่มได้นั้นเอาได้เราได้เงิน แต่ถ้าห่มไม่ได้เลยไม่เย็นเปล่าแล้วทำทำหมาได้บ้าเออไม่ได้ว่าดื้อ อ๋อแล้วเราจะมารู้ว่าไม่ได้แหละหมอแล้วใครจะรู้ว่าไม่ได้ล่ะ ถ้าเผื่อมันได้กันล่ะฮะเลยแต่เพื่อว่ามันได้กันล่ะวะ เพื่อมันบลือก็มาเราว่าปะนั้น แต่ถ้ามันจ้างนี่ยังบลือเลยจีทำอะไรล่ะ เบลือเบลือแล้วว่าแล้วว่าถ้าไปอมได้นั้นเอาแต่เราได้อื่นค่าจ้างก็ถ้าเราไปอมไม่ได้เลยไม่ยินเปล่าไม่เหนื่อยเปล่า ไอ้นี่ไอ้หมอนี่แสดงว่ามึงตกใจก่อนคน มึงไม่ไม่ทำกับตามใจ เราไปสองคนไปฉันไปสองคนเมืองใช่นายสมอไม่ไม่ไปก็ไม่ว่าฉันนะฉันตั้งใจว่าจะทำงานอะไรฉันตั้งใจว่าจะทำงานนั้น ฉันไม่เปลี่ยนใจแล้วเออฉันตั้งใจว่ามือเลยฉันมือเลยไปได้ไปมือซะ อีมันเสียชาติเกิด ไอ้กากนี่ ทำใจพี่หมอว่าผมยังไงผมไม่โกรธผมตั้งใจไว้อย่างนั้นแหละเราเพื่อนกันเนี่ยว่ายังไงฉันก็ไม่โกรธนั่นโกรธไอ้หมอมาโกรธพี่อีนั่นกูราคาผีเหรอคือนี่ <laughs> เอาเตรียมตัวพี่เมืองถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่หมอจะไปทำงานอะไรก็แล้วแต่นะเขามาพบกันที่บ้านนี้อ่ะนะฉันจะไปต้องไปเมืองสู้ไปก็กูไปกันเลยเลยไปใส่ก็ไม่ตามอ่ะมึงไปเล่ก็เลยเล่สู้บลือกันเลยเอาตกลงพี่เมืองครับ